สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ
ลุงลุงลุง
ดู คลิปนี้พี่น้องมาดูเด็กน้อยตัวดำทำอะไรเนี่ยโอ้ รถขึ้นรถครับ นี่ครับ เนื่องจากรถคันนี้ยางแตก เราต้องใช้ซาเล้งบรรทุก เบามามันสิตกนี่นี่ขวมนี่
ผมเลยบ่ได้อยู่ข้างเทิงหรอก
เห็นแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางทำอะไรครับป๋า <laughs> เอ๊มีคนยกเยี่ยมให้ด้วยครับ รถขนรถพี่น้อง สาเหตุยางแตกครับนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาๆเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ให้มันล้มยี่ป่ะ เจ๊ยังไงเออเลย ไป รถขนรถ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เด็กน้อยตัวดำชิวมากเลยครับ ชิวเยอะ ฮะ
ตอนแรกเนาะธรรมดา รถชนรถ
มีซาเล้งเนี่ยมันก็ดีอย่างครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ การใช้งานนี่เกินคุ้มเลย เหนือคำบรรยายจริงๆครับ ฝนก็จะตกแล้ว ซ้ายว่าง ขวาว่างไป เสียวุ้นตามตูด วุ้นไปไหนวะ เฮ้ย คือโยงสิ
ใช้เกียร์หยังมาล่ะรถยงเพิ่ง
<laughs> ใส่เกียร์ยัง บ้าบอ โอ้ชาวบ้านมองเต็มเลยครับรถขนรถ ไป เดินทางไปเรื่อยๆ โอ้รถอยู่ข้างบนนี่น้ำมันเต็มถังเลยดิ
อะ
รถอยู่ข้างเทิงนี่น้ำมันเต็มถังเลย
แม่นแล้ว
เออส่งผมไปคือรอแต่ว่า
โอ้ย
เออ รออยู่เลย อ่าร้อยแปดสิบ บิดไปเลยร้อยแปดสิบ เงี้ยว ข้างเทิงโยกแห้งไหมอู้ อู้ แรงนะนี่ เออ วันนี้ว่างงานครับ เบาๆ อ่ะหลังว่างครับเลี้ยวขวา เอา เอา น้ำมันหมดหรือเปล่า เอ๊ะ ถอนเกียร์แล้ววะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยกล้อ หลังนี่ไปไหน เออ โอ้ เฮ้ยเบา ส่งถึงที่เลยครับ เอา ถึงเลยยังวนอยู่ไปข้างหลังวนไปข้างหลังก่อน
เตี้ยนะมาคนนึงเลย
สมนะ
จอดตั้งแต่แรกก็ไม่เก็บตัว
นี่ครับรถขนรถพี่น้อง ตอนนี้ก็มาถึงแล้วไหน ยางแตกจริงวะ
สาเหตุที่รถเสียก็พากันเล่นอย่างนี้เลย
ชิบหายแล้ว เสด็จแม่ยางแตกครับ
ดูดู มาดู
ไหน
มาดูการถนอมรถช่างเขียวนะดู
อู้
ขาตั้งไม่ต้อง
อู้แตกแล้วมั้งนี่ ถึกเมดาซะเนาะ เอาลงวะ ลงคนเดียวได้ปะ ดูเด็กน้อยอยากลงคนเดียว เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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 
โซ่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 
โอ้ เขาเล่นอะไรเนี่ยเอามาลง ไม่มีคนขับเทรลเลอร์ โอ้หยาบ โอ
โอ้ขึ้นลงคนเดียวอ่ะ
้ เซียนมากครับนี่ฝึกเมื่อกี้ปีนี่ขึ้นเทรลเลอร์นี่ โอ้ จัดเลยครับ เด็กน้อยพี่บ้า งัด เหล็กอยู่ในนั่นแหละ
งัดอีก ยางหนอกบ่ขาดก็ยางไม่ขาดแต่ในห้องอ่ะ
รถเข็นก็ยางแตก เดี๋ยวพี่ไปเอารถเข็นนั่นเหล็กอยู่ในแหละนั่นแหละเบอร์สิบสอง
มันงำบ่เป็น
งานงอกครับ รถพ่วงก็แตก
งัดเลยบอกแบบบ่ต้อง
มันเหมือนล่มแล้วงัดเลย
บ่ต้องถอดล้อเนาะ
บ่ต้อง นี่ก็แตกครับ บ้านผมนี่มีแต่รถเท่ๆเลยพี่น้อง คันนี้จะเป็นรถขนหญ้าครับรถพ่วงซิ่ง นี่ คันนี้พ่วงซิ่งครับ เด็กน้อยตัวดำก็จะเป็นช่างนะคันนี้ เห็นปะ
นี่คือเห็นเดียว
มีสองนะครับหามือดิเครื่องมือมันหาง่ายอยู่หรอก
ง่ายดิ
ฮะ โมหูยังเขามาเก็บเหรอ ปะวันนี้นะครับใช้วันนี้ปะยี่สิบสี่ป่ะ
แท่งไหมเลยวะ
อืมแทงมา เบอร์สิบสองกันป่ะ นี่นั่นแหละ
หรือสองเห็นยัง
ขันจุกเด้
นัดแรกตรงพัน
สร้างยังสิ
พันลัง
หึ
พันลัง
งัดฟังพี่
บุขาดเลย
ขาดป่ะ
งัดฟังไหนฟังนี่
เดี๋ยวเรามาดูช่างงัดยางกันนะ จะให้ได้ปะไหมวันนี้
อืมแมน
โอ้เซียนมากเลยครับ เด็กน้อยตัวดำปะก็เป็น
ดูดูดู ดูดูดู
เอ้ยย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 
ดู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 
อืม บ่ดูแล้ววันนี้ สั่งผีบ่ายมันกาติโช โอ้
ดูนะดูนะ
เฮ้ยไหนดูจุกหน่อย ดูยังไงมาสิ
เฮ้ยจุกหาย
เรียบร้อยดีครับเปลี่ยนยางในใหม่
โอ้
ไหนเบอร์สิบสองเนี่ยเลย
นี่ผมจะดูยังไง
นะครับ อู้ยางในเรามีเป็นเป้ ของใหม่ไม่ใช้ครับใช้ของเก่า รั่วหรือเปล่าเติมลมดูก่อนวะ
อะไร
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวดูช่างเมย์ทำงานก่อน บ๊ายบายครับผม